ตามัว ตาพร่า เป็นสัญญาณของโรคใดได้บ้าง 1. โรคหลอดเลือดสมอง เพราะถ้าหากเส้นเลือดในสมองอุดตันหรือแตก จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการมองเห็นค่ะ 2. โรคเบาหวานหรือเบาหวานขึ้นตา คนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงจนเส้นเลือดเสื่อมสภาพ จะทำให้จอตาขาดเลือดและตามัวได้นะคะ 3. ปัญหาค่าสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นหรือยาว ก็ทำให้ตามัวได้เหมือนกันค่ะ 4. โรคทางสายตา เช่น โรคต้อกระจก ต้อหิน หรือต้อเนื้อ 5. โรคไมเกรน โรคที่กระทบกระเทือนต่อศีรษะ ส่งผลต่อสายตาได้เหมือนกันค่ะ 6. ความเครียดและวิตกกังวล เนื่องจากร่างกายจะทำการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้ระดับอะดรีนาลีนสูงกว่าปกตินะคะ ส่งผลให้มีอาการตาลาย ตามัว มองไม่ชัดได้ค่ะ 7. ตามัวจากปัจจัยอื่นๆ ตามัวยังสามารถเกิดขึ้นได้จากภาวะตาแห้ง เนื่องจากการใช้สายตามากเกินไป หรืออยู่ในภาวะการตั้งครรภ์ ทำให้แหล่งสะสมน้ำในร่างกายมีมากกว่าปกตินะคะ ส่งผลให้มีอาการตามัวตาพร่าได้ค่ะ รวมถึงการเกิดอุบัติเหตุที่สายตา ที่ดวงตานะคะ การผ่าตัดที่ดวงตา และการอักเสบหรือเสื่อมสภาพของโครงสร้างในดวงตา ก็ส่งผลทำให้มองไม่ชัดได้เหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาตาพร่ามัวเป็นระยะเวลานานนะคะ ควรหาสาเหตุของอาการให้แน่ชัด เพื่อจะได้รักษาให้ถูกจุดค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดหัวใจ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องเราไว้ด้วยนะคะ